จากชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกกัลฟ์ คัพเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผมไปกันที่คู่ระหว่างโอมานพบกับซาอุดีอาระเบียโอมานนะครับผม3เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับพวกเขาก็ถือว่าผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับพวกเขาชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดสุดท้ายก็เสมอกับทางด้านของ UAE ไป1-1นะครับโดยที่ทางฝั่งของโอมานนั้นเข้ารอบมาเป็นอันดับที่1ของกลุ่ม A เลยนะครับผมโดยที่มี5คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะครับผม3เกมแรกใน3เกมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับพวกเขาก็พลาดท่าแพ้เพียงแค่เกมนัดเปิดสนามเท่านั้นนะครับแต่ทว่าก็สามารถชนะมา2เกมรวดได้โดยที่เกมนัดสุดท้ายนะครับก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านของอิรักมา3-1โดยที่ทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียเข้ามาเป็นอันดับที่2ของกลุ่มนะครับมี6คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของซาอุที่เหนือกว่ามากมายชนะ4จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโอมานไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าซาอุดิอาระเบียบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นแม้ว่าทางฝั่งของโอมานนั้นจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็ดูจากเครื่องติดแล้วนะครับผมแล้วก็ป้องกันที่จะเขาเรียกว่ากู้ศรัทธานะครับหลังจากที่ช่วงของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั้นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นคู่นี้ มีโอกาสที่ซาอุดิอาระเบียจะเฉือนเป็นไปได้สูงมากนะครับเชียร์ไปที่ทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียได้เลยครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมบาเลนพบกับคูเวตครับบาเลนนะครับผม3เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าผลงานดูดีเลยนะครับผมพวกเขาชนะมา2เกมรวดใน2เกมแรกนะครับก่อนที่จะเกมนัดสุดท้ายจะมีการ rotation นักเตะแล้วก็ปล่อยจอยนะครับผมแล้วก็แพ้ต่อเยเมนไป1-2แต่ก็ถือว่าสถานการณ์ก็ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าบาเลนนั้นก็เข้ารอบมาเป็นอันดับที่1ของกลุ่มนะครับผมโดยที่มี6คะแนนนะครับเป็นอันดับที่1ของกลุ่ม B นั่นเองส่วนทางฝั่งของคูเวตนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับผม3เกมแรกก็ถือว่าผลงานถือว่ากลางๆนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมโดยที่เกมนัดสุดท้ายเนี่ยก็เสมอกาตาร์ไป1-1ส่งผลให้พวกเขานั้นสามารถเข้ารอบมาได้นะครับผมโดยที่เข้ารอบมาเป็นอันดับที่2ของกลุ่ม A นะครับมี5คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นบาเลนที่เหนือกว่านะครับผมชนะ3จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่คูเวตชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาเลนนะครับเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศของคูเวตนั้นพวกเขาหวังผลมากๆนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบชิงให้ได้เนื่องจากว่าฤดูปีนี้นะครับพวกเขาเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับแล้วก็มีเสียงเชียร์ที่ต้องบอกว่ามีแฟนบอลเข้ามามากมายแน่นอนนั่นเองนะครับส่วนบาเลนนั้นแม้ว่าจะมีฟอร์มการเล่นแล้วก็อันดับโลกจะเหนือกว่าก็ตามแต่นะครับแต่เกมนัดนี้บอกเลยว่ารอบรองไม่มีอะไรง่ายอย่างแน่นอนมีโอกาสที่90นาทีจะเสมอกันสูงมากๆนะครับเชียร์ไปที่คูเวตคิดว่าน่าจะสามารถยันบาเลนหรือมีโอกาสที่จะพลิกเอาชนะได้นะครับไปกันที่ศึกเวลส์พรีเมียร์ลีกนะครับผมคู่ระหว่างเดอะนิวเซนต์นะครับพบกับคอนนา คิวเอ็น นะครับผมเดอะนิวเซนต์นะครับผมเจ้าถิ่น5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะ3เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป2เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปชนะทางด้านของคาร์มฟอร์ดทาวน์นะครับผม5-2โดยที่ตอนนี้เดอะนิวเซนต์นะครับอยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนมี42คะแนนด้วยกันห่างจาก ห่างจากจ่าฝูงนะครับเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของคอนนานะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับผมพวกเขาชนะถึง 4 เกมด้วยกันเสมอ 1 เกม ไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มทางด้านของฟินทาวน์ยูไนเต็ดไป 7 ประตูต่อ 2 นะครับโดยที่สถานการณ์ในลีกณเวลานี้ของคอนนานะครับผมอยู่ที่อันดับ 8 นะครับมี 28 คะแนนขออภัยครับมี 26 คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของ The New Saints นะครับที่เหนือกว่านะครับผมชนะมา 5 เกมรวดเลยก็ว่าได้นะครับโดยที่ทางฝั่งของคอนนาไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่า The New Saints 2 สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง 3 สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นณเวลานี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแม้ว่า The New Saints ได้เล่นในบ้านแล้วก็มีความได้เปรียบมากกว่า แล้วก็มีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับแต่เชื่อว่าทางฝั่งของ The New Saints น่าจะยิงไม่ถึง 3 สกอร์นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่คอนนา คิวเอ็น นะครับคิดว่าน่าจะแพ้ทางฝั่งของ The New Saints ไม่ขาดนั่นเองนะครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบนะครับผมก็มีซาอุดิอาระเบีย มีคูเวตแล้วก็มีทางด้านของคอนนา คิวเอ็น ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็สุดท้ายนะครับขอสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับทิ้งสิ่งเก่าๆไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเรา toonunited กันต่อไปปีหน้าด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ